เด็กๆสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
ครีมสวัสดีค่ะก่อน
เดี๋ยวแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะได้รู้สึกนะมีความสุขมากๆเลยนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ท่าน แวะมาเยี่ยมนะคะ แล้วก็ได้มอบทั้งทุเรียนน้องครีมจองทุเรียนแล้วนะคะ พี่ๆเขาบอกจองด้วย กินไม่ได้กินไม่ได้เจ็บนะคะ นะก็มีทั้งทุเรียนนะคะ มีขนุนนะคะ มีขนมเค้กแล้วก็มี
จะถือแล้วจะถือ
ผลไม้หลายๆอย่างเลยนะ ขอบคุณนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่มอบตรงนี้ให้ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะน้องครีมนะคะทานคนเดียวนะคะ ดูค่ะ หนูชื่ออะไรคะลูก
มังกร
มังกร
แต่คนอื่นเรียกว่ามังกือ
พี่เอ็ก อันนี้อาหมวยนะคะก่อนอันนี้ไม่ต้องบอกนะแม่น้องครีมนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาเค้กแกะเค้กให้น้องครีมทานก่อนดีไหมลูก
โอเค
ขอบคุณท่านนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ
ไป
คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเลยค่ะนะ
กินเยอะ
ไหนมีอะไรอยู่ข้างใน
นี่เป็นเค้กช็อกโกแลตอย่าง
ช็อกโกแลต
อ้า
นี้
ยน่าทานจังเลยอ้ายมีหลายอย่าง
โอ้เค้กฝอยทองไม่ใช่เค้กช็อกโกแลต
ใจเย็นคลี
เดี๋ยวแป๊บ
ของ
มใจเย็นคลีม
นึงครีม
ครีมเบาๆ โอ้เค้กสตรอเบอรี่
หนูจองเค้กช็อกโกแลต
ฮะหนูจองเค้กอะไรลูก
เฮ้ย
ช็อกโกแลต
มือง่วงอยู่ไม่นิ่งเลย
เอาอะไรให้น้องที่น้องทานได้
ทานได้หมด
ครีมงอนแล้วครีมงอนแล้วนะคะมังกรจองอย่างเดียว
อ่ะขนมปังละ ขนมปัง
อ๋อหนูปังอยากกิน
ไหน
อยากกินหมดเลย
ป้าแกะมาแล้วก็จะดูว่าให้น้องครีมทานตัวไหน
แต่หนูอยากกินทั้งหมด
มา
เนี่ยมือ
เอามาให้ดูก่อนเด้อเป็นแบบไหน อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
เป็นแบบนั้นกินดัง
อยากกินจังเลยกินเลยลูกแกะกินคนละคำ ไหนกินเลยกินเลยกินเลย
ช็อกโกแลตเอามา
เอ้ยช็อกโกแลต
สุดๆร้อนๆเลยนะคะไหนพ่อก็ดูก่อนดู
ปะ
มันไม่ร้อนแล้วนะ
ก่อน อ๋ออุ้ย
คลิปอ่ะมา ขอบคุณ
นี่เด้อ
เอากระดาษออกก่อนเอากระดาษ
หน่อยแล้วขอบคุณคุณแม่หน่อยลูก ขอบคุณค่ะ
อันนี้เค้กช็อกโกแลต
ตาบานด้วยแล้ว
กินเลยนะ
กินเลยลูกกินเลยค่ะ
ยิ้มหน่อยรู้หมด
โอ้ห้าปูด้วยห้าปูด้วยวะ
อร่อย
ตาบานปิ้ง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 อ่ะ
ตาหวานปิ้งปิ้งขอบคุณค่ะทานก่อนนะคะ โอ้ย
อร่อย
มา
อะไรบอก
มา มาอ่ะปะ
บักเลย
ลุง
อีกชิ้นหนึ่งขอได้นะ
ลุง
กินเค้กช็อกโกแลตนะคะ เปลี่ยนใจเป็นเค้กช็อกโกแลต โอ้แสดงว่าไม่คี
ระวังข้างนอก
เอาเป็นว่าแม่ๆนะน้องคีไม่ทานขนมนะคะ สงสัยได้กลิ่นขนุนนะคะ ได้กลิ่นขนุนแน่นอนเลยนะ
เยอะๆขึ้นเลย
ทุเรียน
ไม่
ได้กินอะไรนะลูก
ทุเรียน
นั่นดูปากเลอะเต็มเลยอร่อยไหมคะ
มา
อร่อย
อร่อยค่ะ
แม่แต่ว่าหนูได้กินขนมแรงมากเลยแบบ
เหรอ
แต่น้ำเลย เฮ้ย
ยัง
เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งให้น้องครีมด้วยนะคะแล้วก็แบ่งให้
ป้าแต่ป้าไม่ล้างก่อนเหรอ
เด็กๆคุณพ่อคุณแม่ทานด้วยนะคะ
ทุเรียนอร่อย
เออน้องครีมแอบกินทุเรียนทั้งลูกแล้ว
เจ็
<laughs> พาก่อนพาก่อน
ไม่กล้าจับเจ็บ
บคอนะ
เดี๋ยวคลิปมันจะพัง
ขอกลืนไปเจ็บ
เอาให้ต่อเลย
ไอ้ต้าหนูกินอีกหรือเปล่าไอ้ต้า ทำไมหนูไม่กินให้หมด
วางไว้ก่อน
เดี๋ยวกินอีก
ป้าน้อง
โอ้ย
สุกไหม
ครีม
สุก
อุ้ยเพลงหวยทองกว้าง
สุกนะคะ
เฮ้ย
เลย
สุกมากินเลย
อ๋อกำลัง
ทุเรียน
เฮ้ย
มา
ได้แล้วนะคะอุ้ยทำไมน่าทานอย่างนี้
เดี๋ยวมา
อันนั้นนั่นหอมมากเลยอ่ะ
สุดยอด
ผ่าสดๆร้อนๆกันเลยนะคะแม่แม่โอ้น้องครีมมีการขออีกนะเขาได้กินแล้วเขาจะ
หิวแล้วหิว
ป้า
ป้าชิ้นใหญ่
ค่าไหนล่ะ
ไปพาทุเรียน
ค่า
ต่อไปพาทุเรียน
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเอาน้องครีมทานก่อนมังกรเดี๋ยวพา
ค่าไหนล่ะ
เดี๋ยวไปผ่าในบ้าน
นะคะ
อันนี้ก็พวกเรากิน โอ้ฉีกเอาด้วย
น้องครีมชอบกิน
ตามไม่ต้องหันให้ครีมอาครีมฉีกเอาเอง
แม่แม่น้องครีมทาน
มา
มังกินนะลูกอ่ะ
กรอบด้วย
น้องครีมกินทั้งเปลือกเลยนะกินทั้งไส้เลยนะคะแม่แม่
โอ้ยจุดไฟ
สบายกินบอก
ตากินไหม
กินเลย
อ่ะ แล้วเขากินหมดนะพ่อ อร่อยค่ะคุณแม่คะขอบคุณนะคะอุ้ยขอยังไงลูกขอยังไงคะ อ่ะขอสายตา ขอ อ่ะหนูกินอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมา
กินอยู่เจ็บฟันด้วย
โอ้ยเจ็บฟันด้วย อาคิมกินพ่ออาเกมอาเกมอาเก
มา
มหมอไม่มีใครกินละลูกสาวคนเล็กทาน
ดีใจก่อน
ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจ
ดีใจได้ทานขนุน
ดีใจดีใจขอบคุณค่ะ
นะคะ ลองให้ทานขนมปังแล้วไม่ทานนะคะแม่แม่ <laughs> สงสัยไม่แน่ใจว่าได้กลิ่นขนมนะคะได้กลิ่นขนุนหรือเปล่านะคะ
อยาก
จ้า
ได้เค้กอ่ะ
จะได้เค้กแล้วลูกก็น้องไม่ทานไม่เป็นไรพวกหนูทาน
ช่วงนั้นมันหมดแล้ว
อร่อยไหมคะเด็กๆอร่อยไหม
ชอบหลาย เออครับ
มังกรอร่อยไหมครับ สุดยอดนะคะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะที่ท่านแวะมาเยี่ยมเยียนที่บ้านนะคะแล้วก็ได้นำนะคะทั้งผลไม้หวานๆเนาะให้กับเด็กๆทั้งน้องครีมแล้วก็ลูกๆนะคุณพ่อคุณแม่ของแม่ควานได้ทานนะคะก็ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ยกมือด้วยสิลูก
กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
นะน้องครีม
ครับหน่อยเข้ม
ครีมยังทานอยู่ค่ะแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงเร็วทีมเสียง
ขอชิมหน่อยขี้เกียจก็ลองชิมแป๊บเดียวเดี๋ยวพอ
ช้อนได้ไหม
ก็อึ้งแล้ว
ทุกคนรอกิน
ค่ะ
แม่ช่วงนี้หนูกินข้าวเยอะมากเลยอ่ะ
อีกสิครับ
จะอ้วนหรือเปล่า
เฮ้ยไม่อย่าพูดอย่างนั้นดิ ไม่อย่าพูดว่าหมดอ้วนดิเอาหมด
คือหัวแค่ขาโตมือโตใช่ไหม
มาแข่งกันระหว่าง
ป๊าป๊าต้องตัดออกมาเป็นชิ้นๆก่อน
ระหว่าง
ตัดออกแต่เลยเราจุกกับชิ้นๆเลยล่ะ
เหมือนปลาทุเรียนปลาปลาปลา
ระหว่างเอาป้าหั่นทุเรียนกับ
กี่
หนูกินข้าวมันไก่
เอามาเป็นชิ้นๆให้มันออกมาเป็นชิ้นๆเลย
ใครจะหมดก่อนกัน
โอ้ป้าหันตรงจังเลย
เชอะ
อาตมาทำไมนั่งดีแท้ ยิงเลย
เขามันอ่ะ
ไม่เข้า
มันกระโดดสองครั้งเลย
ป้านังเหนียว
<laughs> ดูค่ะเราทานทุเรียนนะไม่รู้จะถึง
อร่อยนะครับ
น้องครีมหรือเปล่านะคะแม่
ลองกินดู
อาป้าใช้ผ้าไงนี่ออกก็ได้
นวลแม่
ตักข้าวต้มไว้ยังไม่กินสักทีเลย
หรือว่า
กินทุเรียนก่อนค่อยกิน
ของหวานเลย
แล้วไง
แต่ก่อนปูมรู้กินนะ มันเหม็น
มันอร่อยนะไม่เหม็น
พอระยะมันใช่แต่ก่อนปูไม่กินหรอก
ใช่ใช่แต่ก่อน
อยู่สัมพลานปูไม่กินแน่
แต่ก่อนหนูกินอยู่แล้ว
มันเหม็น
แต่ตอนนี้
พี่การเขากินอะไรไม่เป็นสักอย่าง
ตอนนี้นี่
ไม่ได้เลยใช่ไหมกิน
ตอนนี้กินไม่ได้เลยมัน
<laughs> หอม
ปลาอดไอ้อดมันไอ้ต้องดุละไอ้จานมันเรื่องกับจานเด็ดขาดปวดหนัก
พี่การกินอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง โอ้ป้าหันไม่โดนเนื้อโอ้โดนเนื้อด้วย
อร่อยไหมคะ โอ้ยอร่อยแม่แม่คะลูกเดียวอิ่มทั้งครอบครัวนะคะ
อ่า
ก็อาจจะให้น้องครีมทานภูนึงนะคะ
โอ๊ยแกะไม่ได้
น่ากินว่ะ
ฮะ
แล้ว
ตอนไหนลองดูครั้งแรกมิติใหม่กับการทานทุเรียนของน้องครีมนะคะอ่ะ กำลังอร่อยเลยนะคะทานไหมลูก
โอ้ยนั่นเลอะ
ทานไหม
โอ้โหนั่น
ทาน
ทานกินอยู่
กินอยู่ค่ะแม่แม่ขออีกขออีกโอ้ไม่ไหวเสือมั่งไหนมั่งก้อนดูโอ้โหแม่แม่จ้าดูค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งมาให้นะคะทั้งน้องครีมแล้วก็เด็กๆคุณพ่อคุณแม่นะแม่ควานทานกันทุกคนเลยนะคะ หนูเคยทานหรือยังลูกแม่ไม่เคยซื้อให้ทานใช่ไหม
ใช่
<laughs> ว่าอะไรมันแปลง
อาแม่ใจร้าย
อ่ะแม่ใจหลายบาทแพ้ หนูวางโทรศัพท์ก่อนมาลูกเดี๋ยวเลอะ โอ้ยตายแล้วคุณแม่คะ ดูน้องครีมได้ทานแค่ภูเดียวนะคะ
แล้วก็พูเดียว
คนละภู
เอ็มเลยเจนะไม่เนี่ย้
โอ ยสุดยอดสุดยอดนะลูกๆก็อิ่มนะน้องครีมได้ทานภูเดียวจริงๆนะคะ <laughs> ไหม
มันไม่ได้กับเจแล้วเบล
อ่ะไหนดูคุณพ่อค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยหวาน
อร่อยมากหวานนะกำลังทาน
หนูได้กินแค่อันเดียวเลยแต่พี่หมอได้กินทั้งหลาย
เดี๋ยวป้ากำลังพาอยู่อย่ามือมาใกล้เด้อ
ลองดูไม่เหนียว
แต่ก่อนกินไม่เป็นเดี๋ยวนี้นะ
ขอบคุณนะคะ
หนูกินเป็นแล้ว
อร่อยไหมคะเด็กๆพูดพร้อมๆกันสิอร่อยไหมคะ
อร่อย
1 2 3
แซ่บหลาย
อร่
อะไรนะ
เลยครับ แล้วค่าแน่นอน
หนึ่ง สอง สาม
อร่อยครับ
แซ่บหลายครับ
ไม่รู้ว่าโอ้โห หรอกทำไมหรอก
ให้ภาพบรรยายนะ ให้ภาพบรรยาย
ทำดี
ขอบคุณนะคะ
กลับแล้วกู
พี่ได้ผู้ใหญ่
ไม่จ้า เรากินข้าว
พ่อจะเอาไปฝากคุณย่านะคะ คุณแม่แล้วก็พี่ชายนะคะ
คุณ
เอาไปฝากย่า
นะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้อิ่ม
อิ่ม ได้ทั้งขนมเค้กนะคะ ได้ทานทุเรียนแล้วก็ขนมนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ
หมดแล้ว
อยากทานอีกไหมลูก เอาอีก <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ของโปรด